สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องสวนสวยด้วยมือเราทุกคนนะคะ วันนี้สวนสวยจะพาเพื่อนๆมาชมวิธีการแคะจอมบอนสีนะคะ วิธีการนี้จะทำให้บอนสีของเรานะคะ แทงหน่อใหม่นะคะ และต้นแม่ของเขาก็ยังคงอยู่กับเรานะคะ แต่เราจะมีหน่อบอนสีขึ้นมารอบๆนะคะ ตรงที่เราตัดจอมต้นแม่ออกไปแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นวิธีการขยายพันธุ์อีก วิธีหนึ่งนะคะที่เราจะสามารถได้ต้นบอนสีเจริญเติบโตขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ตัวนี้หลังจากที่เราแคะจอมไปแล้วนะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะเพื่อนๆหน่อเล็กๆนะคะ เขาจะแทงขึ้นมารอบๆนะคะ เพราะว่า รอบๆจอมของเรานะคะ เขาจะมีเขี้ยวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆมองเห็นไหมคะนี่ค่ะ มีเขี้ยวขนาดเล็กล้อมรอบอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขามีต้นแม่อยู่แบบนี้นะคะ การดูดซับหาอาหารก็จะนำมาเลี้ยงต้นแม่นะคะ เป็นส่วนมากนะคะ เพราะว่าต้นแม่เขามีใบแบบนี้นะคะเพื่อนๆและมีการคายน้ำมีการใช้สารอาหารที่เยอะนะคะ เมื่อเราแคะต้นแม่นะคะต้นจอมออกจากหัวของเขานะคะเพื่อนๆต่อไปนี้นะคะ สารอาหารที่เขาดูดขึ้นมานะคะ จะนำไปเลี้ยงเขี้ยวนะคะ และจะมีการแตกหน่อใหม่ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่กำลังฮิตมากๆเลยนะคะ การแคะจอม ของบอนสีนะคะ ตัวนี้จะเป็นบอนสีสีเบญจรงค์นะคะ ที่สวนสวยเอฟมาจากออนไลน์นะคะ และปลูกมาได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะคะ หัวของเขาก็ยังไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าจะนำมาผ่าก็จะช้านะคะ และจะได้ปริมาณที่น้อยนะคะ แต่ถ้าเราใช้วิธีการแคะจอมนะคะเพื่อนๆ เขาจะให้ปริมาณหน่อที่เยอะนะคะเพื่อนๆ และบอนสีของเราจะโตเร็วมากๆนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ วิธีการแคะจอมต้นแม่ออกมาแยกกับหัวของเขานะคะ อันนี้นะคะสวนสวยจะทำการนะคะ เกลี่ยดินที่อยู่รอบๆโคนต้นของต้นแม่แบบนี้นะคะ เกลี่ยดินออกให้ เห็นหัวที่ ค่อนข้างโผล่ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็คือให้เห็นโคนบอนสีชัดๆแบบนี้นะคะ เวลาเราแคะจอม เราจะได้ทำได้อย่างสะดวกนะคะ และเมื่อเราโกยดินรอบๆต้นออกแบบนี้นะคะ เราจะให้เห็นหัวที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ก็คือการรดน้ำลงไปแบบนี้นะคะ เป็นการล้างดินนะคะ บริเวณที่อยู่รอบๆโคนต้นนะคะ เวลาเราจะแคะจะทำได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าใครจะใช้วิธีขุดเขาขึ้นมาจากดินล้างรากแบบนี้เลยก็ได้นะคะ อันนั้นก็จะเป็นวิธีที่สะดวกอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แต่เขาจะต้องทำการพักฟื้นนะคะ เพื่อที่เขาจะเดินรากให้แข็งแรงซะก่อนแล้วค่อยมีการแทงหน่อใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราใช้วิธีนี้นะคะเพื่อนๆ การแทงหน่อของเขาก็จะมีได้ต่อเนื่องเลยนะคะ หลังจากที่เราแคะ จอมต้นแม่ของเขาออกมาแล้วนะคะ การแทงหน่อใหม่ๆที่อยู่รอบๆโคนต้นแบบนี้นะคะ จะดำเนินต่อไปได้เลยนะคะ เนื่องจากรากเขาไม่ได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ ส่วนใครที่ยังเป็นห่วงนะคะว่าการแคะต้นจอมนะคะ จะต้องดูแลเรื่องยอด ให้เขาคลี่ก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าถ้ายังไม่คลี่แบบนี้นะคะ เมื่อเราแคะต้นจอมออกมาแล้วนะคะ เรานำไปปลูกและเข้าถุงอบนะคะ เพื่อนๆ ยอดตัวนี้ก็จะไม่เกิดอาการเน่านะคะเพื่อนๆ นะคะ เนื่องจากเป็นบอนสีที่เพิ่ง ทำการปลูกนะคะ ได้ไม่กี่เดือนนะคะ เพื่อนๆ เขาจะยังมีหัวที่ค่อนข้างเล็กอยู่นะคะ นี่ค่ะ เราได้มาแล้วนะคะ เสียงดังกรึ๊กเลย <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวสวนสวยจะล้างให้ดูนะคะ ได้มาแบบนี้แล้วนะคะเพื่อนๆ และเขาก็มีรากติดมานิดหน่อยนะคะ บอนสีนะคะ โคนเขามีรากติดมานิดหน่อยแบบนี้นะคะ มีเนื้อหัวติดมานิดหน่อยแบบนี้นะคะ เราสามารถนำไปปลูกได้เลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเน่าหรือตายนะคะ เพราะว่าเขาเป็น ต้นไม้ที่มีความทนทานมากๆนะคะ ขอให้มีหัวติดมานิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ เขาสามารถ แตกรากได้ใหม่นะคะ ไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องกังวลนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะนำไปปลูกและเข้าถุงอบนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบอนสีสีเบญจรงค์แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ใบที่สวนสวยทำคลิปบ่อยๆนะคะ ปลูกมานานสักประมาณ 4-5-6 เดือนประมาณนี้นะคะ หัวเขาก็เพิ่งจะได้เล็กๆประมาณนี้นะคะ ก็เลยไม่ทำการผ่าหัวนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้จะใช้วิธีตัดจอมนะคะ ตัดจอมโดยไม่ได้ใช้วิธีการรื้อกระถางล้างรากนะคะ ก็คือตัด ให้จอมเขาติดอยู่ในกระถางแบบนี้เลยนะคะ ในกระถางเดิมนะคะ และนะคะเราก็ใช้วิธีการกลบนะคะเพื่อนๆ กลบรดน้ำพรวนดินเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะวิธีการ เรากลบดินนะคะ พอมิดนะคะ เราไม่ต้องกลบลึกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็รดน้ำเลยค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเหมือนปกติทุกวันนะคะ เหมือน รดน้ำเขาเช้าเย็นนะคะ ในให้น้ำในกระถางนะคะ มีลักษณะดินชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะคะ และถ้าเป็นกระถางเล็กแบบนี้นะคะ เราสามารถนำเข้าถุงอบก็ได้นะคะ หรือว่าจะเลี้ยงเขาตามปกตินะคะ วางไว้ในบริเวณที่เราปลูกบอนสีของเขาเหมือนเดิมแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเร่งให้มีการแตกหน่อแตกตาแตกยอดใหม่ขึ้นมาเร็วๆนะคะ ใช้วิธีการนำเข้าถุงอบนะคะ และเข้าไปวางในที่ร่มได้เลยนะคะ แต่ก่อนนำเข้าถุงอบให้เพื่อนๆรดน้ำในกระถางให้ชุ่มชื้นนะคะ ให้ชุ่มชื้น และนำเข้าถุงอบเลยค่ะ สักประมาณ1อาทิตย์นะคะ และสักประมาณ1อาทิตย์ค่อยเปิดถุงและทำการรดน้ำนะคะ และก็การอบบอนสีหน้าร้อนมากๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าวันไหนที่มีอากาศอบอ้าวมากๆนะคะ เพื่อนๆควรเปิดปากถุงนะคะ ให้เขามีการระบายอากาศนะคะ สักวัน2วันก็เปิดทีก็ได้นะคะ ก็คือเปิดปากถุงอ้าไว้เลยแค่นั้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวมากๆ การอบบอนสีในถุงจะมีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างอบอ้าวอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เราห้ามมองข้ามนะคะ ในการอบบอนสีฤดูร้อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกแบบนึงนะคะเพื่อนๆ ที่สวนสวยนำมาฝากนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบวิธีนี้นะคะสามารถทำตามได้เลยค่ะ เป็นวิธีการขยายพันธุ์บอนสีของเรานะคะ และสามารถแตกยอดแตกกอได้ไวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะ ว่าอาจจะใช้เวลานานขนาดไหนนะคะ ในการงอกรากและเจริญเติบโตแข็งแรงได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ